สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่สอง ได้คาดการณ์ภาวะการผลิตการตลาดสินค้าเกษตรสำคัญตามห้วงฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในจังหวัดอุตรดิตถ์ มี หก สินค้าดังนี้ หนึ่ง ข้าวนาปีปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุตรดิตถ์ สอง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น หนึ่ง ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม มันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ อ้อยโรงงานปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า ถั่วเหลืองรุ่น หนึ่ง ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ หก ยางพาราปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าวนาปีปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุตรดิตถ์เนื้อที่เพาะปลูกลดลงร้อยละ หนึ่งจุดห้าหก อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ ไร่ เนื่องจากเกษตรกรเกรงว่าจะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสี่ยงภาวะขาดแคลนน้ำในรอบการผลิต จึงลดเนื้อที่ปลูกลง เกษตรกรบางรายเปลี่ยนไปปลูกข้าวโพดทดแทนในพื้นที่ดอน และบางรายปล่อยว่างในแหล่งผลิตสำคัญคืออำเภอเมืองและอำเภอพิชัยเนื้อที่เก็บเกี่ยวลดลงร้อยละ สามจุดสี่แปด อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบ ไร่ เนื่องจากคาดว่าเนื้อที่ปลูกอาจได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งฝนทิ้งช่วงหรือน้ำท่วมขังในแปลงในช่วงฝนชุกสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงทำให้ผลผลิตเสียหายผลผลิตต่อไร่ลดลงร้อยละ สองจุดสามสาม อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ฝนทิ้งช่วงอากาศร้อนจัด ปริมาณน้ำอาจมีน้อยกว่าปีที่ผ่านมาทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตไม่เต็มที่ เมล็ดข้าวลีบเสียหายประกอบกับช่วงฝนตกชุกทำให้น้ำแช่ขังผลผลิตเสียหาย ผลผลิตลดลงร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตัน เนื่องจากเนื้อที่เก็บเกี่ยวและผลผลิตต่อไร่ลดลง ราคาข้าวนาปีณปัจจุบัน สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น หนึ่ง ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื้อที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งแปด อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ เนื่องจากเกษตรกรเห็นว่าราคาในปีที่ผ่านมามีราคาดี จึงปลูกสลับในพื้นที่มันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอตรอนอำเภอทองแสนขัน บางพื้นที่แทนสวนมะม่วงหิมพานต์ที่รื้อทิ้งในพื้นที่อำเภอน้ำปาดปลูกแซมในพื้นที่ยางพาราที่ยังไม่ให้ผลผลิตและพื้นที่ว่างเปล่า เนื้อที่เก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดสามศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ เพิ่มขึ้นตามเนื้อที่เพาะปลูก ปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน เพิ่มขึ้นตามพื้นที่เพาะปลูก ผลผลิตต่อไร่ลดลงร้อยละ สองจุดแปดศูนย์ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงต้นข้าวโพดเจริญเติบโตไม่เต็มที่ทำให้ผลผลิตได้น้อย ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่นหนึ่งณปัจจุบัน แปดจุดหกแปด บาทต่อกิโลกรัม มีความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื้อที่เพาะปลูกลดลงร้อยละ สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า ไร่เนื่องจากภาวะแล้งอากาศร้อนจัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ต้นมันที่ปลูกไว้แห้งตายเกษตรกรหลายรายไม่ได้ปลูกซ่อม เพราะไม่ได้เก็บท่อนพันธุ์เตรียมไว้อีกทั้งขาดแคลนท่อนพันธุ์และราคาแพง เนื้อที่เก็บเกี่ยวลดลงร้อยละ สิบหกจุดศูนย์ห้า อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่ง พันสี่สิบสาม ไร่ ตามเนื้อที่เพาะปลูกประกอบกับเกิดภาวะอากาศร้อนจัดในช่วงเดือนมีนาคม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ต้นมันสำปะหลังแห้งตายและได้รับความเสียหาย ผลผลิตต่อไร่ลดลงร้อยละหกอยู่ที่ สามพันแปดสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากภาวะแล้งส่งผลให้หัวมันขยายขนาดได้ไม่มาก หัวจึงมีขนาดเล็กและในช่วงการเจริญเติบโตมีฝนตกเยอะน้ำแช่ขังทำให้หัวมันสำปะหลังเน่าเสียหาย ปริมาณผลผลิตรวมลดลงร้อยละ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน ตามเนื้อที่เก็บเกี่ยวและผลผลิตต่อไร่ที่ลดลง ราคามันสำปะหลังณปัจจุบัน สองจุดหกศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม อ้อยโรงงานปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื้อที่เพาะปลูกคาดว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดห้าแปด อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบแปด ไร่ เนื่องจากราคาอ้อยโรงงานในปีที่ผ่านมามีราคาดีเกษตรกรลงทุนครั้งเดียวทำให้มีการปลูกทดแทนในพื้นที่นาและพืชไร่บางส่วน เนื้อที่เก็บเกี่ยวคาดว่าลดลงร้อยละ สองจุดแปดเก้า อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสิบเจ็ด ไร่ เนื่องจากมีเกษตรกรกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติอื่นๆที่ส่งผลให้พื้นที่อ้อยเสียหายไม่ได้เก็บผลผลิตเต็มพื้นที่ปลูก โดยเริ่มเก็บเดือนธันวาคมถึงมีนาคมและปิดหีบเดือนเมษายน ผลผลิตคาดว่าลดลงร้อยละ สิบสองจุดแปดห้า อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตัน เนื่องจากลดลงตามเนื้อที่เก็บเกี่ยวที่ลดลงตามกัน ผลผลิตต่อไร่คาดว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดห้าหก อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่เนื่องจากสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกส่งผลให้ต้นอ้อยเจริญเติบโตดีขึ้น ประกอบกับโรงงานน้ำตาลมีระบบประกันราคารับซื้อผลผลิตอ้อยสดคุณภาพดี จูงใจให้เกษตรกรหันมาปลูกอ้อย โดยมีการใช้เทคโนโลยีและเอาใจใส่ดูแลผลผลิตอ้อยให้มีคุณภาพส่งผลให้ปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น ถั่วเหลืองรุ่นหนึ่งปีเพาะปลูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพาะปลูกลดลงร้อยละ หกจุดแปดศูนย์ อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ไร่ เนื่องจากพันธุ์ราคาแพงและหายากจึงปล่อยพื้นที่ว่างแล้วงดทำหลังเก็บข้าวโพดรุ่นหนึ่งเสร็จแล้ว เนื้อที่เก็บเกี่ยวลดลงร้อยละ หกจุดแปดศูนย์ อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ไร่ ลดลงตามเนื้อที่เพาะปลูก ผลผลิตลดลงร้อยละ สิบจุดหนึ่งสี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตัน เนื่องจากผลผลิตต่อไร่ที่ลดลง ผลผลิตต่อไร่ลดลงร้อยละ สี่จุดสามแปด อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ เนื่องจากกระทบแล้งช่วงต้นปีและฝนตกชุกช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนส่งผลให้ผลผลิตเสียหาย ราคาถั่วเหลืองรุ่นหนึ่งณปัจจุบัน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ยางพาราปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื้อที่ยืนต้นเพิ่มขึ้นร้อยละสองอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันยี่สิบเจ็ด ไร่ เนื่องจากเกษตรกรเห็นว่ายางพาราให้ผลตอบแทนในระยะยาวดีกว่าและลงทุนครั้งเดียวสามารถสร้างรายได้เกือบตลอดทั้งปี จึงหันมาปลูกยางพาราแทนพืชไร่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และพื้นที่ว่างเปล่า เนื้อที่กรีดเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดหกหก อยู่ที่ สองหมื่นสาม พันห้าสิบสี่ ไร่ เนื่องจากมีสวนยางพาราที่ปลูกในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มให้ผลผลิตในปีแรกมากขึ้น ผลผลิตเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองจุดหกเก้า อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ตัน เพิ่มขึ้นตามพื้นที่เปิดกรีด ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดเจ็ดศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศเอื้ออำนวยและปริมาณน้ำเพียงพอ จึงส่งผลให้น้ำยางพาราออกดี ราคายางพาราณปัจจุบัน ยี่สิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม